สวัสดีครับทีนี้ก็มาถึงคิวคนที่เกิดวันจันทร์ในช่วงเวลากลางคืนนะครับช่วงเวลากลางคืน ช่วงเวลากลางคืนนี้มันก็จะแบ่งออกเป็น8ยามเหมือนกัน ครับผู้ที่เกิดวันจันทร์ในช่วงเวลา 18:00 น. ถึง 19:30 น.นะครับ โดยลักษณะนิสัยโดยทั่วไปของผู้ที่เกิดในช่วงเวลานี้ก็จะเป็นคนหุนหันพลันแล่นโกรธง่ายหายไวนะครับเป็นผู้ที่มีความรู้ดี คุณนางข้าราชการ ที่คบหาสมาคมด้วยจะนิยมชมชอบ แต่เมื่อน้อย จะระเหเร่ร่อนหาที่อยู่ไม่ค่อยได้ ได้รับความยากลำบากจนกระทั่งเติบใหญ่เติบโตขึ้นมาจึงค่อยมีโชคชะตาที่ดีเป็นศักดิ์เป็นศรีแก่ตน มีที่อยู่ที่อาศัยอย่างอุดมสมบูรณ์ คนทั้งหลายพากันยกย่องชื่นชมแต่ว่าอยู่ในที่เดิมแล้วจะตกอับอาภัพอับวาสนา ด้วยประการทั้งปวงต้องโยกย้ายที่อยู่จึงจะดี จึงจะมีทรัพย์สินมากมาย อุดมด้วยทรัพย์และข้าทาสบริวารช้างม้าวัวควายในปัจจุบันนี้ก็คือรถยนต์ยานพาหนะต่างๆนั่นเองนะครับนี่คือผู้ที่เกิดวันจันทร์ในช่วงเวลา 18 นาฬิกา ถึง 1 ทุ่มครึ่งก็ว่าได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น ผู้ที่เกิดวันจันทร์ในช่วงเวลา 19:30 น.ถึง 20:59 น.ก็เรียกว่า 1 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มนั่นแหละนะครับ ยามนี้โดยกล่าวทั่วไปแล้ว ผู้ที่เกิดในช่วงเวลานี้ จะเป็นคนที่มีความรู้ดี แต่พ่อแม่เลี้ยงไม่ได้ ต้องให้ผู้อื่นเลี้ยงไว้จึงจะเอาตัวรอดมิฉะนั้นแล้วเมื่ออายุยังน้อย จะเป็นไข้ปางตาย แต่เป็นที่มีชะตาแข็ง อยู่กับพี่น้องไม่ค่อยได้ จึงให้เกิดภาวะทะเลาะวิวาท กันอยู่เนืองๆมีเรื่องขุ่นเคืองหมองใจอยู่เสมอ ต้องทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องด้วยตนเองเป็นประมาณนี้นะครับ ผู้ใหญ่ที่เห็น เกิดความสงสารอุปการะเลี้ยงดู จึงมิค่อยได้อยู่กับพ่อแม่ของตนนั่นเองนะครับ คนวันจันทร์นะครับก็ถ้าจะบูชาก็คือปางห้ามญาตินะครับปางห้ามญาตินะครับนี่ก็คือในช่วงเวลาที่ได้กล่าวมาแล้ว ต่อไปจะเป็นการพยากรณ์ผู้ที่เกิดวันจันทร์ในช่วงเวลา 21:00 น. ถึง 22:29 น.ผู้ที่เกิดมาในช่วงเวลานี้มักเป็นคนอาภัพตกอับ มักจะมีผู้ทำให้ตายตั้งแต่อายุยังน้อย มีผู้ที่คอยเบียดเบียน เอาเปรียบตนเองอยู่เสมอ ไอ้คำว่าคอยเบียดเบียนในตัวนี้ขยายความก็คือรวมทั้งโรคภัยไข้เจ็บ ด้วยเหมือนกันอุบัติเหตุด้วยเหมือนกันนะครับ เมื่ออายุได้7 ขวบจะมีผู้ขอเอาไปเลี้ยงอุปถัมภ์ค้ำชูจนกระทั่งเติบใหญ่ แล้วจึงได้กลับ มายังที่เกิดของตน แต่ก็จะได้ทรัพย์สินเงินทองของคนที่เอาไปเลี้ยงไว้ มาเป็นต้นทุน ในการยังชีพ ด้วยเหมือนกัน พอที่จะเอาตัวรอดได้ แต่ถ้าอยู่กับพ่อแม่ก็จะอาภัพเป็นยิ่งนักนะครับ อันนี้คือแนวของคนที่เกิดในช่วงเวลา 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่งแล้วกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นผู้ที่เกิดวันจันทร์ในช่วงเวลา 22:30 น.ถึง 23:59 น.นะครับ ผู้ที่เกิดมาในช่วงเวลานี้ มักเป็นคนอาภัพยิ่งนัก มักจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือมิฉะนั้นก็ได้รับความลำบากยากแค้นเป็นอย่างยิ่ง ต้องมีผู้เอาตนเองไปเลี้ยง จึงจะดีพอเอาตัวรอด เมื่อเติบใหญ่จะได้นับทรัพย์สมบัติของผู้ที่เอาไปเลี้ยง ตนเองกลับมั่งคั่งสมบูรณ์เป็นที่พึ่งพาของหมู่ญาติพี่น้อง แต่ไม่มีใครชอบพอตนเองนัก เมื่อถึงคราวตกอับก็ขาดผู้ช่วยเหลือ ตนเองมักจะเจือจุนคนอื่นได้ แต่เมื่อเติบใหญ่แล้วมั่งมีเงินทองเป็นยิ่งนัก อันนี้ก็คือมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ อันนี้ก็คือช่วงเวลาของผู้ที่เกิดในช่วงเวลา 4 ทุ่มครึ่งถึง 5 ทุ่ม ถึงเที่ยงคืนนะครับ ต่อไปจะเป็นผู้ที่เกิดวันจันทร์ในช่วงเวลา เที่ยงคืนนะครับ ถึง ตีหนึ่งครึ่งนะครับ ก็คือ ตีหนึ่ง29 นาที ผู้ที่เกิดมาในช่วงเวลานี้มักจะเป็นกำพร้าด้วยพ่อหรือแม่ จะต้องพลัดพรากจากไปตั้งแต่เมื่ออายุยังน้อย แต่เป็นคนที่มีบุญมาก มีผู้ใหญ่เอาไปชุบเลี้ยงดูคอยอุปถัมภ์ค้ำจุน จนเติบใหญ่ ก็จะได้ให้การศึกษาเล่าเรียนสารพัดวิชาการ มีความสามารถอาถรรพ์ในการทำกิจการงานต่างๆได้ดี และจะได้ทรัพย์สินเงินทองจากผู้หลักผู้ใหญ่ ทำให้ตนเองมีฐานะ เป็นที่พึ่งพิงของญาติพี่น้องทั้งหลายนะครับ อันนี้ก็คือผู้ที่เกิดในช่วงเวลา เที่ยงคืนถึง ตีหนึ่ง29 นาทีนั่นเองนะครับ ต่อไปก็จะเป็นผู้ที่เกิดวันจันทร์ในช่วงเวลา ตีหนึ่ง30 นาทีถึง ตีสอง59 นาทีนะครับ ผู้ที่เกิดมาในช่วงเวลานี้เป็นคนอาภัพ ยากแค้น แถมยังหาที่พึ่งพาได้ยาก ให้ได้รับความลำบากเป็นยิ่งนัก จะต้องตายตั้งแต่แรกเกิดหรือเมื่ออายุยังน้อย หรือมิฉะนั้นก็เลี้ยงได้ยากนะครับ ประมาณว่าถ้าไม่ตายตั้งแต่อายุยังน้อยเกิดมาก็เลี้ยงยาก พ่อแม่ก็ไม่ได้ค่อยสนใจต้องให้ผู้อื่น เลี้ยงดูจึงจะดีนะครับ เป็นคนที่ใจแข็ง แต่ถือใจตนเองเป็นที่ตั้ง มีความเชื่อมั่นตนเองไม่เชื่อฟังคำสอนของผู้ใด แต่เมื่อเติบโตจะมีความรู้ความสามารถ อาจจะทำการใดๆได้ดั่งใจ เป็นคนที่มีรู้หลักนักปราชญ์วิชาความรู้ มีวาทศิลป์ที่ดี รอบรู้วิทยาการต่างๆ มีความสามารถ หาทรัพย์สินด้วยตนเองจนกระทั่งตั้งเนื้อตั้งตัวได้ในที่สุดนั่นเอง อันนี้ก็เรียกว่าเป็นผู้ที่เกิดในช่วงเวลาที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นผู้ที่เกิดในวันจันทร์กลางคืนในช่วงเวลาตี 3:00 ถึงตี 4:29 นาทีนะครับ ผู้ที่เกิดมาในช่วงเวลานี้ ในท้องจะมีผู้ปองหมายเอาไปเลี้ยง ผู้ที่เกิดมาในช่วงเวลานี้ตั้งแต่อยู่ในท้องมีผู้ ปองจะเอาไปเลี้ยงไว้ และเมื่อพ้นจากครรภ์ของมารดาแล้ว เขาจะขอเอาไปเป็นที่อุปถัมภ์ค้ำจุน คุณน้ำคุณนางข้าราชการจะให้รางวัลแก่พ่อแม่ ทำให้มีฐานะดีมั่งคั่งสมบูรณ์ ด้วยทรัพย์สินเงินทอง และ ยวดยานพาหนะต่างๆ ช้างม้าวัวควาย สิ่งของต่างๆ ได้เป็นที่พึ่งพิงของญาติพี่น้องและพ่อแม่ กล่าวกันว่าใครก็ตามที่เกิดในช่วงเวลานี้ เป็นเทพพยดาที่ได้รับการอัญเชิญมาให้บังเกิด จึงมีแต่ความ สุขไม่มีความทุกข์ใดๆ เข้ามาเกี่ยวข้องให้เกิดความหม่นหมองเศร้าใจแม้แต่น้อย นี่คือผู้ที่เกิดในช่วงเวลาตี 3ถึงตี 4:30นะครับ ต่อไปจะเป็นผู้ที่เกิดในช่วง วันจันทร์กลางคืนเวลา ตี 4:30 น.ถึงตี 5:59 น.นะครับ กล่าวกันว่าผู้ที่เกิดมาในช่วงเวลานี้ จะไม่ได้อยู่ ในที่เกิดของตน จะต้องมีการโยกย้ายที่อยู่ถิ่นฐาน พ่อแม่คนของตนเองก็เลี้ยงไว้ไม่ได้ จะได้รับความลำบากตั้งแต่อายุอย่างน้อย แต่เมื่อเติบใหญ่จึงจะค่อยมีสมบัติ อุดมสมบูรณ์โดยทรัพย์สิน เมื่อมีอายุมากก็จะมีความรู้ดี พี่น้องได้ใช้เป็นที่พึ่งพิง แต่ว่าตนเองก็มักจะเป็นผู้ที่ใจร้อนนะโกรธง่ายหายไวอยู่เหมือนกัน คนทั้งหลายก็มักยกย่องให้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้เป็นผู้นำ แต่ก็แปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือทำคนคุณไม่ขึ้นนะครับกลับถูกเหยียดหยามดูถูกหรือไม่ฉะนั้นก็เขาไม่รำลึกบุญคุณของตัวเองที่ช่วยเขานั่นแหละนะครับ อันนี้ก็คือในช่วงเวลาที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นนะครับ ขออธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับเหตุการณ์ที่บอกมาตั้งแต่นะครับช่วงที่ได้กล่าวมาแล้วหมายความว่า มันอาจจะเกิดเหตุการณ์ในลักษณะใกล้เคียงหรือคล้ายๆนะครับมันจะไม่ตรงเป๊ะๆอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นจนจบมานะครับเพราะตามที่สังเกตดูแล้วนะมันจะไม่ตรงเป๊ะหมดบางข้อบางอย่างอาจจะตรง รวมถึงที่เคยลงไปแล้วก่อนหน้านี้ด้วยเหมือนกันนะรวมถึงที่ทำคลิปลงไปแล้วก่อนหน้านี้ด้วยที่ตำราบอกว่าอาจจะมีไฝปานด้านขวาแต่บางคนไปมีอยู่ด้านซ้ายอย่างเงี้ยมันจะใกล้เคียงนะจะไม่ตรงเป๊ะซะทีเดียวเหมือนกันเรื่องราวต่างๆที่บอกไปแล้วเหมือนกันนะครับ อย่างที่บอกว่ามีคนอื่นจะเอาไปเลี้ยงชุบเลี้ยงเราได้ดีเนี่ยมันก็หมายถึง ไปทำงานอยู่ที่อื่นต่างถิ่นต่างแดนไกลนั่นแหละแล้วจะได้ดีด้วยเหมือนกันจะออกลักษณะแบบนั้นนะครับ บางอย่างมันอาจจะไม่ตรงเป๊ะนะแต่มันจะใกล้ๆใกล้เคียงกันนะครับเพื่อความเข้าใจนะเลยต้องอธิบายเข้าใจสักนิดหนึ่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นวันอังคารนะครับ ทั้งหมดก็มีประมาณนี้สำหรับคนที่วันจันทร์กลางคืนนะครับ